ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหานะครับผมขอแนะนำการเติมเกมรูปแบบใหม่นะครับไม่ต้องให้ ID เกม จะได้ไม่ต้องกลัวโดนแฮ็กนะครับเข้าไปสู่หน้า Setting นะครับเลื่อนลงไปข้างล่างจนสุดนะครับแล้วกดคัดลอกนะครับเราจะได้ Open ID หรือ ID ที่ใช้เติมเกมขึ้นมานะครับจากนั้นเนี่ยก็ทักเพจ 24 by M นะครับพิมพ์คำว่า ROV นะครับจากนั้นก็วาง Open ID แล้วชำระเงินตามรายละเอียดได้เลยนะครับปลอดภัยและคุ้มมากๆเลยนะครับซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมได้ทำการซื้อคูปองไป145 บาทนะครับได้มาถึง186 คูปองเลยนะฮะคุ้มมากๆเลยครับส่วนใครที่กำลังมองหาร้านซื้อขาย ID เกม ROV ราคาถูกนะครับแนะนำเพจนี้เลยนะครับแอดมินต้น TP7 มี ID ใหม่ทุกวันราคาเริ่มต้นแค่50 บาทเท่านั้นนะครับดูลิงก์เพจได้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ
You are on the red team.
สวัสดีครับผมมาคนป่านะครับวันนี้เราอยู่กันในคลิปของอาดูอินฮีโร่ที่เพิ่งถูก buff ใหม่ล่าสุดนะครับคืออาดูอินในแผ่นนี้เนี่ยโอ้โหมันอึดขึ้นเยอะเลยนะแล้วก็ skill นี่ combo ไวขึ้นเยอะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นกด1 ulti ตามด้วย2อะไรพวกนี้นะคือทุกอย่างมัน smooth ได้หมดเลยนะครับสามารถกด combo รัวๆได้เลยแต่ว่าแต่ skill มากไปก็ไม่ค่อยดีนะ และก็ในเกมนี้ก็อยู่กันในโหมดโซโล่ rank 69 ดาวนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเออร์ล่อเล่นใน rank สูงเนี่ยจะเล่นกันยังไงเริ่มเลยครับ ในเกมนี้เนี่ยเราก็เจอกับ combo ซิปยอนด้วยนะครับแล้วก็เจอกับมหาเทพสับสังหารด้วยนะครับซึ่งก็จะเป็นเออร์ลอเมสโซอันดับหนึ่งของประเทศเลยนะ ก็จะตึงๆหน่อยนะครับแล้วก็มุหลาดในเกมนี้บอกเลยว่าผิวจะจัดเลยนะ โอ้ซิปนี่ซ่าแล้วเกิดครับคิซี่ต่อหน่อยครับแล้วก็เรียบร้อยครับสวยเลยครับคิซี่ ตอนนี้พอลมเขาตายนะครับเดี๋ยวเราไปเวทปั๊บแดงกันนะครับเพราะตอนนี้ทีมเรานี่ไม่ค่อยปรับช้ำเท่าไหร่นะ เออรอนี่มาชวบชวบแล้วนะครับ เอ้ยเดี๋ยวนะไม่มีคนขึ้นมาจริงเหรอ มันน่าเล่นมากนะตรงนี้เนี่ย อ้อยมาแล้วครับโอ้แล้วซิปมาพอดีครับอ้อยโดนลิงครับโอ้โหแต่ก็ยังรับบับแดงไปได้ครับ ตรงนี้ค้ำให้เลยแล้วกันครับ โอ้นี่พอพาติดได้นี่คือเลือดรีขึ้นเยอะมากเลยนะครับแต่ว่าเพื่อนไม่อยู่นะก็โดนลุมกระทืบตายไปนะครับ
Defeated.
<laughs> โอ้โหแล้ว
An ally has been defeated.
ไหลเลยครับ โอ้ยมีแต่เลือดน้อยๆครับ โอ้ช็อตนี้เอาจริงเสียดายมากนะเพราะว่าไอตอนแรกที่ผมตัดสินใจขึ้นไปนะคือแพนด้าก็อยู่ตรงกลางด้วยนะครับคือมันน่าจะเวทได้อะไรได้เลยไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาใหม่ครับ
An ally has been defeated.
แล้วก็ตอนนี้กลายเป็นสกอร์1-3แล้วนะ <laughs> ตอนแรกเหมือนเกมจะดีนะเรียบร้อยนะ ในเกมที่ตามนี้นะครับ แล้วก็พยายามไปช่วยป่าฟาร์มก่อนนะครับ เพราะว่าไฮเตะเนี่ยมันจะเก่งช่วงประมาณเลเวล5นะครับ ประมาณนั้นโดยประมาณนะ ก็รอของไปก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวมาไล่ฟาร์มไปก่อนครับ รอรู้สิ่งนิดนึงนะ แล้วก็พอเกมเสียเปรียบปุ๊บแล้วก็ไปดูทางมังกรนะครับ แล้วก็ปล่อยให้เพื่อนเอาทาง dark ไปนะ เราเปิดดูตรงนี้นะครับ ดูจำนวนให้เพื่อนนะครับ ว่าเจอใครบ้างนะครับ ซึ่งเราก็เห็นทั้งหมด 4 คนบนแผนที่แล้วนะครับเท่ากับว่า offlane ตอนนี้มีแค่มูราดคนเดียวนะ แล้วก็เออร์ลอเข้าตรงกลางครับ แต่ว่าแวบเข้าทางโวครับ แล้วซิปหายครับแต่ว่าตรงนี้มีคนครับ skill เข้าไปครับ แล้วทุบมาตรงนี้ครับได้มาฟ้าครับลุยกันต่อครับ แล้วซิปอมครับ แต่อมอะไรก็ไม่รู้ครับ เออร์ลอไปนู่นแล้วครับ <laughs> พยายามไล่ตามครับแล้วก็เรียบร้อยครับต่อที่เออร์ลอครับ มีลิงครับ โอ้เออร์ลอยังออกไปได้ครับโอ้เสียดายไม่มี flicker ครับ เดี๋ยวคัดทางนี้หน้าออกไปก่อนนะ ตอนนี้เออร์ลอนี่บอบช้ำมากเลยนะครับ แล้วก็มา wave buff แดงกันต่อนะครับ พยายามเวทเยอะๆนะ เกมจะได้เปรียบนะครับ แล้วก็ตรงกลางมุลาดกับเดน่าครับ ต้องคอยเช็คครับว่าเขาจะขึ้นมาหรือเปล่านะ ก็คอยซ้อนเอาไว้นะครับ แล้วเจอซิปตรงนี้ครับตำแหน่งมันได้ครับ กิวหนึ่งไปครับ แล้วลิงมาตรงนี้ครับ ตามไม่ทุบครับ แล้วก็เรียบร้อยครับ combo มันไวมากเลยนะครับ เราสามารถกด ulti แล้วก็ทุบเข้าไปต่อได้เลยนะ มันจะเป็นซีซีต่อเนื่องเลยนะครับ และยอนนี่ รู้ชะตากรรมไหมเนี่ยว่าถ้าอยู่คนเดียวจะเป็นยังไง <laughs> ในดาบนี้เนี่ย พาไปครับ ได้เข้าป้อมเลยครับ ยอนเสีย flicker ครับ อ้อยหนสองครับ ลิงมาตรงนี้ครับ แล้วก็เรียบร้อยครับ ยอนนี่โดนเหยียบเท้าตายเลยนะครับ <laughs> แล้วเจอซิปตรงนี้ครับ โอ้ซิปเสีย ulti ครับ แล้วก็เจอชายฉกรรจ์3คนครับล้อมเอาไว้ครับคิกซี่เจอเลื่อนหน้าไล่มาครับ เดี๋ยวเคลียร์คลิปตรงนี้ก่อนนะ ตัดไปก่อนนะ แล้วก็ตรงนี้โซนอันตรายนะครับ แล้วก็มาคัดทางเลสที่นึงนะครับ กันเออร์ลอกับเลื่อนหน้าขึ้นมานะ กันตัวมาเติมนะครับ ซึ่งถ้าหากคลิปเข้าปุ๊บเนี่ยซิปร้องแน่นอนครับ แล้วเจอยอนตรงนี้ครับ ulti เข้าไปครับ กระทืบต่อครับ แล้วตามด้วย skill หนึ่งครับทุบมาตรงนี้ครับ คิกซี่ยกต่อครับ โอ้โหนี่มัน chain combo ครับ ไล่ตามต่อในป้อมครับ แล้วก็เรียบร้อยครับ โอ้โห เละเทะครับเกมนี้ ตอนนี้เพื่อนก็เลือดเหลือประมาณครึ่งหลอดนะครับ แล้วก็เหมือนเขาไปเล่นทางเลนบนนะ แล้วก็มาเข้าตรงกลางแทนนะครับ แต่ว่าเจอลิเลียครับ แล้วก็ passive เราทำงานครับ ซึ่งก็จะเห็นเป็นเลือดแดงๆนี้นะ ในช่วงที่ passive ทำงานนะครับ ก็พยายามหาเรื่องตีให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ ก็ทำให้ดีเลือดขึ้นมานะครับ passive มันเหมือนจะอยู่นานนะ แต่ว่าเล่นจริงๆ มันก็ไม่ค่อยได้ใช้ trade ยาวสักเท่าไหร่นะครับ ลงไปต่อเลนล่างครับ เจอมูลาดตรงนี้ครับ โอ้มูลาดเอาเกิน โอ้โห ไม่กลับเงาด้วยตรงนี้ เคคลิปก่อนครับ โอ้ยังออกไปได้อีก ไล่ตามนะครับตรงนี้โอ้โหเกี่ยวไม่ถึง แล้วก็มีคนถามว่าลากไม้กับ Expo อันไหนดีกว่ากันนะครับส่วนตัวผมมองว่า Expo ดีกว่านะเพราะว่าลากไม้เราคุมไม่ได้ครับบางทีเราใช้แค่ skill หนึ่งต่อแล้วก็ทุบใช่ไหมแล้วทีเนี้ยตัวมันอยู่ไกลกันไปครับมันก็ทำให้ลากไม้มีผลได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่นะ คือมันกลายเป็นว่ามันบังคับให้เราใช้ ulti เปิดอย่างเดียวอะถ้าเล่นลากไม้นะ แล้วเจอเออร์ลออยู่ทางเลนบนครับวิ่งอ้อมนิดนึงครับและเกี่ยวมาตรงนี้ครับกระทืบเข้าไปครับแล้วก็เรียบร้อยครับ เออร์ลอนี่ยังไม่ทันสับลงพื้นนะตายก่อนนะครับ <laughs> แล้วตรงนี้ยอนเข้าเลนกลางนะครับ ซิปอยู่ตรงกลางเนี่ยเรามาดักกันตรงนี้นิดนึงครับให้เตะเขาจะเอาป้อมบนได้ง่ายครับอันนี้ก็คือเราจะโซนตรงนี้ไว้นะ และยอนเหมือนจะมาคนเดียวครับ ปิงบอกให้เตะครับให้เตะเอาหน่อยครับ วิ่งเข้าไปครับแล้วเกี่ยวมานี่ให้เตะล้ำเข้าไปครับขาดนิดนึงครับแล้วก็เรียบร้อยครับโอ้โห ยอนนี่น่าสงสารจัดเลยนะซิปนี่คือแบบเผลอนิดเดียวนี่คือยอนตายเลยนะครับ แล้วตรงกลางเลือดเหลือน้อยครับรอเพื่อนนิดนึงครับแล้วเกี่ยวมาตรงนี้ครับโอ้คิกซี่ครับโอ้ คิกซี่จ่าย skill หนึ่งเข้าไปครับแล้วทางซิปครับโดนบูสติ๊กแตกตายครับโอ้ เจอมูลาตรงนี้ครับวิ่งไล่เลยครับโอ้มีแดงครับอ้าวแล้วว้ามาเฉยครับเรียบร้อยครับ อะไรครับเนี่ย แล้วก็วีรกรรมของอาดูอินนะครับที่เป็นอาดูอินออฟเลนนะที่ผมเจอในแรงนะก็คือ ผมเจออาดูอินเนี่ยไล่ตบแพนด้ายับเลยนะ โคตรเถื่อนเลย แบบแพนด้าโดดมาอาดูอินโดดสองสวนเดียวเลยนะ เดี๋ยวไปต่อที่ทางเลนบนนะครับเจอซิปตรงนี้อีกแล้วครับ ซิปนี่แกเล่นพังแฝงลากไม้นะแต่ว่าก็ไม่เห็นได้เผาสักเท่าไหร่เลยนะครับ <laughs> ก็ถ้าหากผมเล่นพังแฝงลากไม้ก็คงไม่ต่างกันนะครับเพราะว่าตัวมัน stun ระยะ ไกลอ่ะ เหมือนกับซิปที่ skill หนึ่งก็ stun ระยะไกลนะครับมันก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ มันไปเล่นพลังแฝงอื่นจะดีกว่านี้นะมันก็อาจจะเล่นได้แค่ช็อตฉับฉวยนะครับหรือว่าเล่นใน rank ที่ไม่สูงมากนะครับที่ตัวขาตายเยอะนะครับจะค่อนข้างเหมาะสมกว่านะ รีมูหลาโดนดักไว้นี่เกือบแตกนะแล้วเจอเออร์ล่อตรงนี้ครับโอ้โหพันด้าตบคาป้อมเลยครับ อึดเหลือเกินครับออกมาเคลียร์ creep กันไม่ได้ครับ ulti เข้าไปครับคือมาตรงนี้ครับขานิดนึงครับแล้วก็เรียบร้อยครับซิปยืนไม่อยู่เลยครับ มูหลาดนี่เริ่มน่ารำคาญแล้วนะครับ ฟิงไปฟิงมานะ ปิดคลิปเล่นครับโอ้มูหลาดมาอีกแล้วครับ ผมว่านะผมต้องเล่นอาดูอินแก้ทางมูหลาด <laughs> ผมคิดอะไรเดียวนะเดี๋ยวผมรออีกรอบนึง เดี๋ยวขอ test ก่อนนะครับ test ก่อนนะ มูหลาดมาแล้วครับและเกี่ยวไปตรงนี้ครับโอเคครับเกี่ยวตีครับมา <laughs> รู้กันรู้กันเอาละเอาละเริ่มจังหวะเริ่มได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเอาพวก object กันก่อนนะครับ เล่น rank นี้อย่าประมาท เราจะโยนเกมเหมือน rank คนต้นไม่ได้ เดี๋ยวเอา mana นิดนึงนะครับอาดูอินใช้ mana เยอะนิดนึง จิ้มเข้าไปครับโหคัดซิปมาตรงนี้เลยครับ แต่ทุบมาตรงนี้ครับโหซิปไม่ไหวครับรับ damage ไม่ได้ครับ ล่อตรงนี้ครับ ulti นี้ไปแล้วครับ ปล่อยเข้าไปต่อครับรอรับหลังป้อมนิดนึงครับโอ้โหมุลาดมาครับแล้วเกี่ยวมาตรงนี้ครับแล้วก็เรียบร้อยครับแพนด้าโดดต่อครับสุดยอดครับ เดี๋ยวรอบหน้าทางแวนการ์ดเข้าครับ รอบเวียนตีนะเล่นได้นะครับตรงนี้ เดี๋ยวคัดไว้แล้วกันนะครับ มี flicker นะเลยกล้าเข้านะครับเข้าไปคัดแบบนี้นะ เฮ้ยดอกเดียวเองนะ135เองไม่แตก เดี๋ยวมาเวททั้งบูนิดนึงนะครับ skill ไปเลยนะครับไม่ต้องไปเผื่อแผ่ใครนะครับเพราะว่ามันเป็นช่วงช็อตที่กำลังจะแย่ง blue กันนะครับ ไปปล่อยมากเดี๋ยวอีกฝั่งหนึ่งเขาจะได้ไปนะ รอจังหวะกันนิดนึงครับตรงนู้นเขาก็แพ็คป้อมกลางกันเต็มที่นะ แต่ว่าเดี๋ยววันการ์ดเข้าเลนล่าง2ตัวครับแล้วก็ dark ตัวใหญ่เข้าตรงกลางด้วย เขตกลางก่อนครับได้ไวขึ้นครับ กรอบไฟกับลมในแผ่นนี้นี่คือจำเป็นมากนะไม่มีนี่ไม่ได้เลยนะครับไม่งั้นเคลียร์ creep ยากมาก ล่อเสีย ulti ครับ แต่ทุบกลับหลังมาตรงนี้ครับแต่ skill กันรัวครับแล้วก็เรียบร้อยครับจนได้ครับ เลยต่อเลียนาเลยครับเลียนาที่ damage ใส่อารุอินนี่ไม่เป็นไรเลยนะครับ แล้วก็วิธีแก้มูหลาดนะครับก็ ในช่วงที่มูหลาด ulti อยู่เนี่ย เรารอแป๊บนึงนะครับแล้ว skill stun เข้าไปในช่วงที่ ulti เขายังไม่หมดอะแล้วสุดท้ายปุ๊บเขาจะโดด stun นะครับนี่ก็คือหลักการสู้กับมูหลาดง่ายๆเลยนะ แต่ว่ามูหลาดเนี่ยใน rank ที่ไม่สูงมากเนี่ยก็ยังเป็นตัวที่น่ารำคาญอยู่นะครับแต่ว่าพอใน rank ที่มันสูงขึ้นเนี่ยเขาไม่ค่อยแบนมูหลาดกันเพราะว่าเขาเริ่มแก้ทางกันได้แล้วนะครับ ไปครับจบเกมกันดีกว่าครับก็ได้เห็นประโยชน์มากมายของอาดูอินแล้วนะครับในเกมนี้นะไม่ว่าจะเป็น stun แล้วก็รับ damage นะครับแล้วก็ set fight ที่ถือว่าค่อนข้างดีนะแต่ถามว่าเอาลง rank แล้วชนะรัวไหมก็ผมคิดว่าน่าจะไม่เก่งขนาดนั้นนะครับยังสู้เทนไม่ได้นะเทนี่ number one นะครับ <laughs> โอยเทนเหลือเกิน <laughs> โอเคจบเกมครับเกมนี้ครับเดี๋ยวเรามาลุ้นสกอร์ครับในเกมนี้ผมว่าผมเล่นได้ค่อนข้างดีเลยนะ ก็ไปเกมไปล้างสุพีม68 ดาวไป 69 ดาวนะครับได้เป็นอันหนึ่งเหรียญทองแท้งไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการรับ damage กันนะครับได้เป็น rating score 11.0 ครับจบเกมไวมากเลยคือมันบุกได้อย่างต่อเนื่องมากเลยนะครับอาดูอินเนี่ยบุกได้แบบไม่พักเลยนะเพราะว่ามันไม่ค่อยเสียเลือดเท่าไหร่นะครับ แต่สำคัญก็คือ skill 2ดีๆนะครับไม่ใช่แบบว่าเอาร่างเนื้อไปรับ damage นะต้อง skill 2ก่อนเข้า fight ทุกครั้งนะครับ ทำ damage ไปถึง 24% นะครับแล้วก็รับ damage ไปถึง 42% เลยนะครับเรียกได้ว่าทั้งทีมแทบไม่โดน damage เลยนะมีเรารับไปเกือบครึ่งเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของ set item นะครับก็ดูตามหน้าจอนี้ได้เลยนะครับแล้วก็จะมีการปรับแต่งนิดนึงนะครับเพื่อให้แสดงให้เห็นถึงไอเทมทั้งหมดของอาดูอินนะครับก็เล่นตามเซตนี้ได้เลยนะครับซึ่งชิ้นสุดท้ายเนี่ยเราสามารถที่จะใช้เป็นล็อกชิลก็ได้นะครับถ้าหากใครที่มีความสามารถในการสับของซับนะควรจะใช้นะครับเพราะว่าอาดูอินเนี่ยมันมี passive ในเรื่องของการรีเลือดนะครับถ้าเรากดล็อกชิลเนี่ยแล้วตีทำมาเรื่อยๆนะครับมันก็จะรีเลือดขึ้นมาเยอะมากซึ่งทำให้อาดูอินเนี่ยยืนเข้า fight ได้นานมากเลยนะครับ หรือว่าถ้าใครขี้เกียจก็ใช้เป็นซับสามเหลี่ยมก็ได้นะครับก็ใช้ได้เหมือนกัน อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูจนจบนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยแล้วกันนะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ
Wow.